Fortuner Legender คันนี้นะครับลูกค้าตั้งใจว่าจะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะครับจะสังเกตได้ว่าลูกค้าติดแร็คขนาด หนึ่ง เมตร คูณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับก็เป็นไซส์ที่กำลังพอเหมาะพอดี เน้นเป็นสีดำดุดันแบบนี้เลยเพราะลูกค้าชอบสไตล์ออฟโรดครับ เดี๋ยวเราลองมามองมุมข้างกันแบบนี้ ไอ้แผ่นขาวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับว่ารถมันสีดำลูกค้าเพิ่งออกใหม่เราต้องติดกันรอยให้ลูกค้าก่อนเดี๋ยวลูกค้ามาแล้วค่อยถอดออกนะครับ พวกนี้คือขั้นตอนในการติดตั้งพื้นฐานครับที่เราจะมอบให้ตัวนี้ครับคือตัวของ อย่าง ขาจับครับเป็นแบบตรงรุ่นนะสำหรับใครที่กลัวเป็นรอยมันจะมีฟิล์มอยู่ตรงนี้ครับ เข้ารูปครับ อันนี้คือภาพรวมกว้างๆเนาะ สำหรับแร็คขนาด หนึ่งจุดสอง เมตรกำลังพอดีครับสำหรับปาสำหรับตัวของ Fortuner หรือ Pajero นะครับเขาจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือถ้านั่ง ห้า คนหรือนั่ง เจ็ด คนเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะไม่มีพื้นที่ในการเก็บกระเป๋าเพราะฉะนั้นจะเดินทางไกลนะครับติดแร็คไว้อุ่นใจกว่าครับสำหรับตัวนี้แตกต่างจากแร็คเหล็กทั่วไปธรรมดาอย่างไงนะครับ หนึ่งอย่างคือเขาใช้สารเคลือบพิเศษตัวนี้มันจะทำให้ไม่เกิดสนิมนั่นเองครับหรือน้ำหนักมันจะเบากว่าปกตินั่นเองครับพอเขาเคลือบเสร็จเรียบร้อยแล้วมีขาจับตรงรุ่นแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปทำการดัดแปลงใดๆถอดง่ายติดตั้งง่ายแล้วก็รวมไปถึงนะครับใช้งานได้สะดวกอีกด้วยข้างหน้าตรงนี้นะครับเขาจะมีเหมือนกับเนินขึ้นแบบนี้ครับหรือเขาเรียกว่าที่ทำแอโรไดนามิกหรือทำให้เกิดเสียงได้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะอันนี้คือตรงๆครับเวลาเรามองข้างหน้านะ นอกจากจะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของแล้วก็ยังทำให้รถดูสวยและก็ดูดีขึ้นอีกเยอะมากๆดูให้กลายเป็นสไตล์ออฟโรดขึ้นมากๆนะครับ ตัวนี้ใครอยากได้งานแบบนี้ก็ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับหรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ขอบคุณครับ